สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โห นี่ เราอยู่กับโทหนึ่งครับ โอ้โห จานโอใช่ไหมเนี่ย อุ้ยยังไม่เสร็จเลยครับ งานตรงนี้ ยาวนานซะเหลือเกิน พี่เหลา สวัสดีครับ เนี่ย <laughs> โอ้เขาทำถึงไหนอะ แค่ตรงนี้เหรอ
สองที่
ตรงไหน
ตรงนู้น
ตรงนู้นทำยัง
ยัง
ยัง
ก็เสร็จตรงนี้ก่อน
โอเคให้มันเสมอตรงนี้ใช่ไหม
แน่เสมอไงพื้นหลัง
อ๋อเขาไม่ให้น้ำมันผ่านเหรอ ว้างานเยอะเลยวะ
อืม
ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยเนาะ อะไรนี่สองเที่ยวดันทีหนึ่งบ่
เป็นบางรอบบางรอบก็3-4 เที่ยวเลย
ใช่ไหมไอ้ยะ มาดันสบายเลยเสียเรา ใจเย็นเดี๋ยว เรามีเรื่องคุยกันก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวไปหาอาจารย์โอหน่อยครับเมื่อวานเป็นอะไรเนี่ย สวัสดีครับอาจารย์
ครับ โอ้ย มาสัมภาษณ์กันเยอะ
เมื่อวานเป็นไงอ่ะเมื่อวานอ่ะฮะ
ไม่ได้เป็นอะไรหรอกเมื่อวานนี้
ทำไมอ่ะ โอ
เฟือ้งขอแรงดีจริงๆ
ทำไมอ่ะคันเนี้ย อันนี้มันเป็นเฟืองเท่าไหร่อยากฮะ
ฮะ 741
741
อย่างช้าเลย
โอ้ โคตรช้าเลยเนาะ อันนี้เบอร์จริงเลย
ตั้งเดียวสะเทือนทั้งวงการ
841นี่ผมก็ว่ายังช้าแล้วเนาะ นี่เฟือง7
แล้วแปดมัน8 3 8 3
ต้อง 838
8 3 8 8 3 9ขนาด นี่ไงดู
ขาดตรงไหน
ทางซ้ายดูว่า
โอ้นี่นะ ไม่ขาดอยู่ไหน
คาที่เทแล้ว
ไม่ได้ดิ้นบ่
รถล้อมันขวาไงตอนแรกมันชันไงล้อมันขวาจะคืนจะเดินหน้าคืนล้อให้มันตรงปั้งเลย
ตั้งเลย
สั่นสะเทือนทั้งวงการ ไอเราวิ่งหนีเลย
<laughs> เราวิ่งหนีเลยอ่ะ
เราโง่ดินเลย
เคยขับขาดไหม
ฮะ
จารย์โอเคยขับขาดไหม
เฮ้ยธรรมดานะ
เนาะธรรมดาเนาะ
รถใช้งาน
โอ้ขาดบอกหาหกรอบไหม
ธรรมดาแล้ว
โอ้ถ้า
นี่ขนาด25ฟันดิ
ฮะ
25ฟัน
ใช่ไหม อู้ถ้าคนไม่เคยขาดแล้วมาขาดนี่สั่นเลยเนาะ
ธรรมดาขาดเองซ่อมเองเนาะ
<laughs> ถ้าคนขาดบ่อยๆก็จะเฉยๆครับ คือผมนี่คือซื่อแหละ
แต่อย่าบ่อยเกิน
แต่อย่าบ่อยเกิน
เส้นละ5,000
นู่นแหละ
ไม่ได้เส้นละ1,000 กว่าบาทเลย
เส้นละ5,000เหรอครับ
ของฮิโน่เส้นละ
อู้แต่
1,800เชื่อไหมฮิโน่อ่ะ
ฮะ
1,800
อะไร
เข้าข้าง
ฟาร์ม
จริงๆมันขายไม่ออกหรอก
อ๋อใช่ไหม
เออมันก็เลย
อ๋อมันไม่เคยขาดเนาะของฮีโน่อะเนาะ <laughs> มีแต่ดอกทอกอ่ะ เอ้ยของฮีโน่มันถูกขนาดนั้นเลยเหรอ
ขายแล้ว1,800ด้วยเข้าข้าง
ใช่ไหม
แต่ดอกจอกแพงพวกผมไปกินเปลี่ยนในนั้นแต่ว่า8,000มั้งซื้อเก่านอกมาใส่
ไหน
ผมเฟืองอยู่บ้านนะ 1140อ่ะ นั่นเฟือง11
คันไหนใส่เฟือง11คันนี้นะ
บัตรพ่อตาคันนี้เท่า
อ๋อไอ้สมบัติพ่อตานะใส่เฟือง11
ที่แตกไงดอกจอกแตกก็เปลี่ยนใส่10 41
แรงจริงเนาะคันนี้เนาะ ขึ้นบ่อชันๆนี่สบายเลย เฟืองขนาดเนี้ย
แต่อย่ากระชากนั่นแหละ
นั่นแหละ
ได้ข่าวฝนตกหนักกว่าอยู่บ้าน
อุ้ยเมื่อวานฝนตกครับฝนตกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ท่วมปะ
บ่ท่วมดอกเดี๋ยวท่วมอยู่ใส่
ถ้ามันซับมาก็ไม่แน่
เดี๋ยวนี้เอาคันนี้มาออกงานเลยใช่ไหม โอ้ยแอร์เย็นดิ อู้ แอร์เย็นอยู่นี่ แอร์เย็นเลยเลย
มาคนเดียว
มากับพ่ออยู่ในรถเลย ได้วันละกี่เที่ยวนี่50ไหม
ถึงก็30 กว่า
30 กว่า
ก็ดูทางว้ามันจะเหยียบได้ไหมล่ะ ไอ้เกียร์สองกันนั่นเลย
หรือ30 กว่าก็คือยูจานหรือว่า30 กว่าเที่ยวอ่ะ
เอ็กซ์ก็นั่งนอนอยู่เลย
ฮะ
เอ็กซ์มาอยู่ในเต็นท์
พี่เอกนะ มาไงตอนไหนพี่เอก แต่เช้านะ
แต่เช้า
โอ้ จานโอนอนในนี้เลยป่ะไม่มีพัดลมเหรออยู่เนี่ย นอนนี่ดิพัดลม
ถ้าลมต้องมาซื้อที่นี่ถูก
อยู่ไหน
ซื้ออยู่ร้านบ้านกวดแพง
ซื้ออยู่ไหนถูก
ประเสริฐเนี่ยมาซื้อประเสริฐประพลชัยเนี่ยถูก
ใช่ไหม
แต่ร้านนู้นแพงตัวเล็กตัวละ500
โอ้ยของผมใช้อันนั้นดิสองตัวที่มีสองตัว
550
อันนั้นแรง หมอตาล
จะเพิ่งตกเลยพี่น้องเอ้ยฝน
แต่เมื่อวานอยู่นี่ไม่ตกใช่ไหม ดีแล้ว มีงานวิ่งแต่ไม่ตก แต่บ้านครัวนี่ตก
มันไม่ตกเออจะได้มีคงมีข้าวเกี่ยวเขา
อืม วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วครับ
15
15เที่ยวแล้วโอ้ย เออครึ่งวันละ15เที่ยว อีกครึ่งวันก็30พอดีครับ30กว่าเที่ยว31 32สวิตเตไหมเท่เลยวะ ไฟเลี้ยวเนี่ย ทำไมต้องใส่ต้องสองอันนะ
แต่ก็แล้วผมก็รู้
เปิดพามาหรือ
ถ้ามาเปิดไม่เสีย
ใช่ไหม อ๋อ
ทำไมต้องแยกซ้ายขวาวะ
เออทำไมต้องแยกซ้ายขวาด้วยใส่อันเดียวไม่ได้เหรอ เดี๋ยว
ขาด
เดี๋ยว
ไอพ่อได้มีทุนเปลี่ยนเลยเป็นใส่ของไม่กล้านะ เสื้อเผา
ใช่ไหม
จะได้จบ
จบเลย เนาะ
ปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งกี่รอบอ่ะ
โอ้ยช่ว
ปีหนึ่งกี่เส้นนะ
งนั้น
ต้องคนใจเย็น
แบบอาทิตย์แบบ ช่วงนั้นน่ะอาทิตย์หนึ่งสองรอบก็มีอ่ะ
เออ
เออ
ก็ไม่ไหวก็หมื่นแล้วเป็นหมื่นแล้วค่าช่างก็หมื่นกว่าแล้วซ่อมเองหรือจ้างช่าง
เห็นนะ เออ ซ่อมเองใส่เอามาใส่
เออ ถ้าแตกแล้วก็ถอดออกไม่ต้องล้างแต่ว่าถ้าแตกแล้วกินเฟืองใน ต้องรื้อหมดเลย
อืม
นั่นแหละ
ถ้าแตกข้างนอกก็ไม่เป็นไรใส่เลยถ้าแตกข้างในเนี่ยต้องเอามาล้าง
เออ ล้างต้องแกะนู่นแกะนี่
เสียเวลาอีก
ต้องไปช่างอ่ะ
ถ้าขาดข้างนอกอ่ะเออเอามาใส่เลย ได้
รูปดอกจอกบายสีเนี่ยว่า
เนาะ
ทรมาน
อันตรายอ่ะ
ขาดช่างอย่างเดียวแหละ
โอ้ยดอกจอกตอนนั้นพ่อผมเอ้ยผมดอกจอกขาดอยู่ไอโอยองเนาะ พ่อผม เออขี่ไปร้านช่างวอบเลย คือ
เออ
คือ ไปถึงร้านช่างบ๊อบแตกหมดเลยทั้งใบสีทั้งดอกจอกทั้งอะไรเดือยหมูแตกหมดเลย
เออไป ฝืนมันไง หมดเยอะกว่าเดิมต้องซื้อ
<laughs> หมดเยอะตอนแรกน่าจะแตกแค่ดอกจอกเนาะ
ต้อง ถ้างั้น
ถ้าเปลี่ยนอยู่นั้นก็แค่ดอกจอก
ถ้าแตกงั้นก็ซื้อยกลูกเลยไม่ต้องซื้ออะไรหรอกซื้อยกใหม่ยกลูกเลย
เอออันนี้เนี่ยยกลูกเลยครับ
ง่ายประหยัด แล้วเสียได้ค่าเขายกขึ้นแค่เองใช่ไหมล่ะถอดยกขึ้น
เออ
พี่มีไม่ได้มาบ่
ไม่ครับพี่มิมอยู่บ้านมั้งพี่มิม
ทำงานได้บ่จอแล้ว
หมดงานแล้วอันนั้นไปเก็บงานให้เขาเฉยๆ
อ๋อ
เก็บงาน100-200เที่ยว เก็บอยู่บ้านกรวดแล้วก็ไปเก็บนนเจริญอีก100เที่ยวแล้วก็หมดงานตรงนั้นก็200เที่ยวไหมอยู่บ้านอ่ะ เก็บงาน ก็หมด เขาสั่งไว้ตั้งนานแล้วมั้ง
เล่น ไม่ได้เหยียบคันเร่งวิ่งไปมันดึ๊ดดึ๊ด
ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้เหยียบเลยเหรอ
เดี๋ยว
ฮะจานโอไม่ได้เหยียบเลยเนี่ยรอบมันขึ้นเองเหรอ
ตั้งรอบเฉย
เออเนาะสบายเนาะแบบนี้เนาะ
รอบช้าด้วยไปเรื่อย
<laughs> ไม่ต้องไปเหยียบเลย ขับคันนี้ไม่สบายยังไงเอ้ยมันก็ไปได้แค่นี้แหละเนี่ย ไปต้องไปเร็วไม่ได้หรอกมันโยกหรอก หลุมมันเยอะ
โอ้ยใครลองสับสองไปว่า
โอ้
มีแต่สับไปข้างหน้า
เนียบนี่ ไม่ต้องวอถึงเลยแหละ ว่าดูทาง ว่าถ้าเป็นรถผมเนาะโยกชิบหายรถผมอะ ทั้งบูทหัวก็หลวม บูทหัวกึกกึกกึก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ทีนี้อ้อยแพงด้วยนะ
ออยแพงนะ
ตันละพันกว่า